ช่วงเฮฮาหน้าร้าน ตอนณหน้ามัน
มารวมกันหมดแล้วนะ
ครับอาจารย์
ดีดีดีแต่เดี๋ยวนี้อาจารย์ไม่ค่อยอยู่สำนักแล้วอาจารย์จะมาอยู่ที่นี่
อ้าวเนี่ยแล้วเอออาจารย์มานี่ทำไมเนี่ย
ไอ้เหน่งอธิบายให้มันฟังดิ
ที่อาจารย์เขามาตั้งสำนักที่นี่นะก็เพราะว่าใครๆอ่ะเขาก็มาซื้อเครื่องเครื่องครัวที่นี่กัน
อ่ามาสองเครื่องเลยนะ
เออ
ลุกขึ้นไปพูดเลยลุกขึ้นไปพูดพูดงี้เลยโอเคจะได้อ่านได้
นี่เออ โอเคทำไมขอโทษที นี่ที่อาจารย์เขามาตั้งสำนักที่เนี่ยก็เพราะว่าใครๆเนี่ยเขาก็มาซื้อเครื่องครัวที่ร้านนี้กันเออ้ดีไซน์สวยหรูเออคู่ครัวด้วย
โอ อืม อ่า
นี่ได้กลิ่นอะไรหอมๆไหม
ได้สิ
นี่ไงกินหมูอบจากหม้ออบลมร้อน
อ่า
อ ของก็ดีจริงๆนะอาจารย์
ใช่
นี่หอมอร่อยด้วย
สี่เทค
คำพูดเหมือนเดิมเปลี่ยนแต่ชุดเท่านั้นเอง
โอ้
นะ
กลัวคนดูเบื่อ เออ
ดีแล้วดีแล้ว
เออ
แล้ววันนี้เองอยากได้อะไรเพิ่มไหม
โอ้อาจารย์เอาของเก่ากันดีกว่าที่อาจารย์ให้ผมไปอะ
เอาลูกอมอ่ะนะ
ลูกอมคงกระพันอาจารย์จำได้ไหม
เออจำได้ดิ
เอาไปลองมาแล้ว
เฮ้ย
จริง
นี่เป็นยังไงมั่งวะพุทธคุณ
โอ้โหอาจารย์วันนั้นผมเดินไปเลยเดินไป โรงเรียนช่างอ่ะกำลังเลิกเลย
อ่า
อยู่กันอยู่ประมาณแปดคน
ตัวแสบๆปั๊บ
แกะอมเลยปั๊บ ปึ๊บ
เดินเข้าไป
ตะโกนคำเดียวเลย
ว่า
รวย
เท่านั้นแหละ
เท่านั้นแหละผมรู้มันเอาผมแน่
อืม
ลอยหน้าอย่างนี้เลยอมลูกอมคือเอาให้
ไม่ไม่โต้ตอบ
ไม่โต้ตอบ
ลอยหน้าให้เขาเตะ
ช่วงวิ่งมาไอตัวแรกเข้านี่
โบ
ไอตัวสองนี่เตะเข้านี่
ป้าบ
ไอตัวสาม
อืม
โอ้
ป้าบ
ผมลงไปกอง
เออ
ไม่เป็นอะไร
เออเฮ้ยเอ็งไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม
ลูกอมไม่เป็นไรผมอยู่โรงพยาบาล
อ้าว
อีตาบ้าอาจารย์ทำไมเป็นอย่างนั้น
มาเร็ว
เอานะสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีจ้ะ
ที่โทรมา
ใช่ใช่ใช่
หาอาจารย์ใช่ไหม
อยู่ป่ะ
กำลังโล่งเลยกำลังโล่งเลย
โอ้กำลังโล่งเลย
เอาเฮ้ยนี่นะคอมนี่
เอาอาจารย์สวัสดีครับโอ้
โอ้ พี่คอมสวัสดี
ครับผม
ลมอะไรหอบมาถึงที่นี่
ลมนี่แหละมาเองเลย
เอาแล้วมา
กูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
พาใครมาเยอะแยะไปหมดเลยนะ
พาน้องๆพาน้องๆมาด้วย
เฮ้ยแล้วเป็นไงบ้างที่ได้
นี่
โอ้โห เห็นไหมไม่ธรรมดาแล้วโอ้โหรวยเดี๋ยวนี้ซื้อเสื้อใหม่แล้วแขนยาวด้วยเออเฮ้ยลายนี้เสื้อที่ไหนเนี่ย
ลายพวก
หน้ารามปะเนี่ย วันหลังมาซื้อมาให้อาจารย์บ้างนะชอบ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  เออเป็นไงอันน่ะอันน่ะอ่ะเฮ้ยแต่ดูดิดูดิเอาออกให้ดูดิออกชัดชัดชัด เห็นไหมของเขาดีจริงๆยาสีฟันถั่วแล้วเห็นไหม
โอ้โหอาจารย์เมื่อไหร่มึงจะทักทองกันทีเนี่ย
แฟน ขอให้ทักทอง
ครับ
รวยแล้วสิ
ได้ของดีจากอาจารย์ไปนี่แหละ
ข้อมือเท่าไหร่เนี่ย
ห้าบาท
ข้างบนน่ะ
สิบบาท
โอ้โห
โหราคาหนักสิบบาท
ไม่ กระดาษทรายสามบาทสีสเปรย์ยี่ห้า
สามบาทนี่นี่นี่แล้วบอกหายแล้วไง
ไม่ไม่ไม่ใช่เขาเอาที่กำนี้ เขาที่กำไปที่ยกไม่เอา
โอ้นี่เล่นแนวสายยาเลิศเนี่ย
เออ แล้ววันนี้จะมาเอาอะไรวันนี้เอาอะไร
น้องๆน้องๆนี่มันอยากจะมาหาอาจารย์
น้องๆคือใคร
จริงเปล่าไม่น่าไม่น่าเชื่อถือนะ
เฮ้ยจริงป่าวะแล้วทำไมมันไม่เข้ามาแล้วเรียกมันเข้ามาสิ
เฮ้ย นี่สุดยอดเลยนะเมตตามหานิยม
ไอ้หนูเข้ามาลูก
เรื่องผู้หญิงเนี่ยมาเลย
ฮะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
แล้วได้จริงเปล่ารวยจริงเปล่า
จริงมาเลยเข้ามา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 
เฮ้ยทำไมอาจารย์ใส่สายล่มอ่ะ
เข้ามาจริง
เอาหนูเข้ามาลูกเข้ามา
ครับเชิญเลยครับ
ต้อง
มาเข้ามาเลยไม่ต้องเกรงใจอาจารย์ โอ้โหแต่ละคน ไอ
จริงนะ
อืม
จริงนะ
นะ
มึงไปดูลิเกไม่ได้หรอก ทำไมโดนแม่ยกเขากระทืบปากมึงหมดแหละ มึงเดี๋ยวต้องให้มันดีๆก็แค่ค่อยๆแท็กอย่างเงี้ยไม่
เออยกให้มันสูงหน่อยไม่ใช่ลากเสือมาด้วย
เออ
เข้ามาดีๆเออ
อาจารย์สวัสดีครับ
อ่าหวัดดีหวัดดีลูกเจริญเจริญเจริญอ่ะอยากได้อะไรวันนี้
คือผมเป็นคนแบบพูดไม่ค่อยเข้าหูคนนะอาจารย์
ก็เวลาจะพูดให้เขาเอียงหูมาหน่อยสิ
ไม่ ไม่ใช่อย่างนั้นอาจารย์คือแบบพูดแล้วแบบมันไม่ได้เข้าหูใครเงี้ยแล้วแบบมีเรื่องมีราว
ผงผาง
ไม่ผงผางพูดแบบตรงๆฮะ
พูดตรงๆเขาเรียกขวานผ่าซาก
ไม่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 ใช้มีดผ่าฮะ
อ๋อ
ฮะ
มึงพามันกลับไปซะไป ก็
ตั้งแต่เสือแล้วมึงอ่ะ
เดาอะไรไม่เคยถูกสักอย่างเลยนะ ไอ้หนู
ครับอาจารย์
แสดงว่าเองเนี่ยเป็นคนที่จริงใจเอาตัวนี้ไปเสริม
เฮ้ย
สวนผึ้ง
สี่พึ่ง
นี่มาทั้งสวนผึ้งเลย
ปั๊บหูราชบุรีเลย
เออใช่อ่ะแต้มและทาวนรอบปากลูกหญิงวนซ้ายชายวนขวา
อ๋อบนขวา
อ่ะเกิดวันอะไรลูกหนูฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ถามดูไม่ต้องมาใกล้ๆหรอกไม่ได้เล่นกูถามนิดเดียว เอานิดเดียวแค่วันอะไรจะได้ให้แต้มกี่ครั้งแค่นั้นเอง
มีคาถามีอะไรไหม
มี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  มะอะอุ นะมะนะมิรูปะอิปิตะติตุ อ่ะบาทไปลูก เอาเร็วๆนี่มันจะเยอะหมดแล้วเนี่ย
อาจารย์ปีนี้อาจารย์เตือนกันเยอะ
แล้วผมว่ามันเสื่อม อ่ะทีนี้ก็พูดออกมาเลยรับรองเองจะพูดหยาบคายขนาดไหนก็ไม่มีใครโกรธ
โถจริงไหมเนี่ยไอ้บาน เฮ้ยนี่จมูกท่อเฮดเดอร์ แน่ไอ้นี่ นี่จริงๆพี่พี่เหม็นแต่เช้าเลยนะจริงๆนะ ฮะ แล้ว
ใครไหมลูกจะได้สนุกกว่านี้ อาจารย์ไม่โกรธหรอกเดี๋ยวของอาจารย์เสื่อมหมด
เฮ้ยสุดยอดเลยอาจารย์
เอาตลับนี้ไปเก็บไว้
โอ้ย
บูชาให้ดีเก็บไว้อาจารย์ไม่คิดเงินไม่คิดเงิน
สาธุสาธุ โอ้ย
อ่ะเข้ามาลูกเข้ามา อ่ะมาเอาอะไรเอายังไงเอายังไง
สิ่งที่ผมชอบเลยนะ
อะไร
เมตตามหานิยม
นะเมตตา
สาลิกา
อ่าสาลิกา
สาลิกา
ยังไงสาลิกา
ค่ำคืนนี้ขอนอนอาศัย สักคืน
พอพรุ่งนี้ตื่นก็จะลาเจ้าไปต่ออาจารย์
พี่บุญน้อยคอยรักกับเจ้า
ไปฟังที่ไหนมา
นับถือจริงๆเลื่อมใสมากอาจารย์วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากเลยนะ ที่ได้มาเจอเนี่ยฮะ
อย่างนี้ต้องใช้สาลิกาลิ้นทอง
สาลิกาลิ้นทองเลยนะครับอาจารย์
สาลิกา
สาลิกา
องค์นี้อาจารย์นี่นะใช้จีบเมียเลยนะ
คนแรกพูดเป็นเล่นนะ
จริงๆสวยน่ารักทุกวันนี้ไม่เคยเดินจากอาจารย์ไปไหนเลย
เขารักอาจารย์นะดิ
อาจารย์ล็อกห้องไว้ ขังมันไว้ล้อเล่นยอกยอกยอกรักหลงด้วยองค์นี้สาลิกา
สาลิกา
ลิ้นทอง
อ้ยา
อาจารย์อาจารย์
เอาอะ
ผมว่าคนนี้น่าจะแบบลงอาจารย์ที่อาจารย์ไอ้นี่ใหม่ลงหน้าหน้ามันอาจารย์
หน้าหน้าทอง
หน้าหน้ามันอาจารย์หน้าหน้าทองที่มันเหนือกว่าหน้าหน้าทองอ่ะเนี่ยอาจารย์
เฮ้ยอาจารย์มีด้วยเหรอสุดยอดอ่ะ
เอาไหมเอาหน้าหน้าทองหรือหน้าหน้ามัน
เฮ้ยเพื่อน
ให้หนูเลือก
เฮ้ยเพื่อนเอาเฮ้ย อาจารย์อาจารย์ทำได้คนเดียวหรือสองคนนะอาจารย์ผมเสียดาย
ทำได้สองคนทำได้สองคน
คนเดียวพออาจารย์ เสียดาย
มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขออาจารย์
อาจารย์ครับแล้วลูกศิษย์อาจารย์ทำด้วย
เข้าตัวนี่เข้าตัวเลยไม่ได้
นี่ก็ทำไปแล้ว
บ้าได้เลยนะ
ไปสมาธิหน่อยลูกขอสมาธิหน่อย
ครับครับอาจารย์
มันจะไม่จะยืดอาจารย์นะ จะทำหน้ามัน มาลูกมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยวันนี้วันอะไรอ่ะ
วัน
นี้วันเสาร์วันเสาร์ป่ะ
วันเสาร์ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอาจารย์
วันนี้ผีหลวงเดี๋ยวจะไปทำทับผีหลวงไอ้หนูเอาไปเก็บลูกเอาไปเก็บก่อนนะน้ำมันไม่ได้ เสียดายเสียดาย
เสียดายอ่ะ
ถ้าอยากเอามาวันหลังเฮ้ยหนูมีอะไรอีกนะมีหน้าหน้าอะไรอีกนะลูกมีหน้าหน้าอะไรอีกเอา
หน้าหน้าหน้าเจือน หน้าเจือน
ไอ้แจก
เฮ้ย
เข้าตัวเอง
หน้าเลย โดนเลย
นี่ของอาจารย์นี่แน่นอนกว่า
โอ้อาจารย์
ลองดูไหม
ชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ดิ
พันหนึ่งนะ
นี่เลยเลยเนี่ยอาจารย์ชัวร์เลยเนี่ยเมียอาจารย์นี่รักอาจารย์ตลอดเวลา
พี่
เฮ้ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เอ่อแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่เมียอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฉันจะไปแล้ว
เป็นไง
สวยอ่ะ
เพราะองค์นี้
เจ๋งว่ะอาจารย์
ไม่ได้องค์นี้ยังไม่เออ
เมียอาจารย์สวยมากเลยอะ
ใจเย็นนะเดี๋ยว
ฉันจะไปแล้วนะ
ให้พี่ทำพิธีแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยว
จะคุยไม่คุย
จูบเลยอาจารย์จูบเลย
คุยอะไร ไปไหนจะไปไหน
ก็ฉันจะไปจากพี่แล้วไง
ฮะ
อ้าวก็จะก็ไปซื้อกับข้าวเสร็จก็ไปเจอกันที่บ้าน
ฉันจะเลิกกับพี่
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนั้นสงสัย นี่
องค์ไหนอ่ะ
องค์นี้องค์กลางองค์กลางสงสัยคาถาจะเสื่อมไม่เป็นไร
ห่วง
อุ้ยสะดุ้งทั้งตัว อยู่กับอาจารย์ตลอดไปนะจ๊ะ
อยู่ไปก็มีอนาคตฉันไปละ
เฮ้ย พูดกันไม่รู้เรื่องซะแล้วอย่างนี้ต้องเจอชุดใหญ่ต้องลงนะ นะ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 อย่าทิ้งเขานะ
อ้าว
ฉันไม่อยู่ฉันจะไป
ขอจะมาช่วยช่วยช่วยขอจะมาจะมาช่วยไปช่วยช่วยไปเลยไปเลยไปเลยหนาวหนาวหนาว
หน้าอะไร
ไปล้างมือก่อนนะ
โถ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 ขอเวลาให้พี่เยลโล่ไปล้างหน้าหน้ามันสักครู่ก่อนนะคะ
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี